สามชัยธีรพงษ์นักปั้นนักสร้างนักร้องที่โดดเด่นในยุคหนึ่งของเมืองไทยที่มีส่วนสำคัญยิ่งต่อวงการเพลงลูกทุ่งท่านผู้นี้มีส่วนทำให้เกิดบทเพลงและนักร้องที่เราต่างรู้จักและคุ้นหูเป็นอย่างดียกตัวอย่างเช่นเพลงปูไข่ไก่หลงเพลงทหารอากาศขาดรักเพลงขันหมากเศรษฐีที่ร้องว่าจะหลับตาลงไปได้อย่างไรหัวใจมันเจ็บเพลงผู้หญิงหน้าเงินและเพลงเย็นสบายชาวนาเป็นต้นและท่านยังมีส่วนในความสำเร็จของนักร้องหลายคนเช่นชายธงทรงพลเสกศักดิ์ผู้กันทองจิรพันธ์วีรพงษ์ดาวไทยยืนยงและอีกหลายๆคนอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้โพสต์เล่าประวัติของท่านไว้ดังนี้อาจารย์สามชัยธีรพงษ์นักสร้างนักร้องอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเจ้าของแผ่นเสียงตราฉลองสามชัยผลิตแผ่นเสียงโปรโมทให้นักร้องโด่งดังมากมายไม่ว่าจะเป็นจิรพันธ์วีรพงษ์ชายธงทรงพลดาวไทยยืนยงแรมเรนูอุ่นเรือนราชสีมาเสกศักดิ์ผู้กันทองภูมินทร์อินทพันธ์โกงสอนยิงทันทีเป็นต้นอาจารย์สามชัยธีรพงศ์มีชื่อนามสกุลจริงว่าสามชัยพัวพันธ์ธีรพงศ์มีเชื้อสายเป็นชาวไตดำหรือลาวโซ่งหรือไทยทรงดำที่บรรพบุรุษอพยพมาจากราชอาณาจักรลาวโดยครอบครัวสามชัยมาตั้งรกรากอยู่ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเขาเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2481 ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรของนายโซ้ยหมวย และนางหมาแซ่พัว มีพี่น้อง 5 คน เป็นคนที่ 4 หลังจากเรียนจบหลักสูตรครู ก็เป็นครูสอนหนังสือ อยู่ที่โรงเรียนสตรีประเทืองวิทย์ แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพ เข้าสู่วงการเพลงครั้งแรก โดยเป็นนักจัดรายการ อยู่ที่สถานีวิทยุสวนมิสกวัน ซึ่งตอนนั้นตั้งอยู่ที่วังปารุสกวันจัดได้อยู่ระยะหนึ่งชื่อเสียงและความสามารถในการจัดรายการวิทยุได้ไปเข้าหูคุณเจนกิจเวชพงษาเจ้าของบริษัทเวชพงศ์โอสถสี่แยกวัดตึกจึงเป็นเหมือนบุญหล่นทับคุณเจนกิจเรียกให้ไปพบและรับเป็นสปอนเซอร์ในการจัดรายการให้ทันทีอาจารย์สามชัยธีรพงศ์จึงได้จัดรายการวิทยุโดยมีบริษัทเวชพงศ์โอสถเป็นผู้สนับสนุนตั้งแต่บัดนั้นและสนับสนุนตลอดมาในระยะนั้นท่านได้แวะเวียนเข้าบริษัทเกือบทุกวันทั้งก่อนจัดรายการและหลังจัดรายการจนมีโอกาสได้รู้จักกับพนักงานสาวผู้หนึ่งนามว่าจุลารุจิพงศ์เธอทำงานด้วยเรียนหนังสือไปด้วยอาจารย์สามชัยเกิดความสนิทสนมและคอยรับส่งเธอไปโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอความเอาใจใส่ใกล้ชิดผูกพันทำให้ทั้งสองคนเกิดความรักซึ่งกันและกันและต่อมาก็ได้แต่งงานเป็นสามีภรรยาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันตลอดมาโดยมีบุตรสาวเป็นสายใยชีวิตหนึ่งคนเธอมีชื่อว่าจริญญาพัวพันธีรพงศ์หรือน้องลูกเกดครอบครัวอันอบอุ่นของท่านตั้งอยู่ที่ซอยสุทธิพรดินแดงกรุงเทพมหานครอาจารย์สามชัยธีรพงศ์และเวชพงศ์โอสถได้ขยายจัดรายการวิทยุออกไปอีกหลายสถานีเช่นยานเกราะขวัญใจชนบทขสทบ พลปตอวิทยุรักษาดินแดนรายได้จากการจัดรายการวิทยุสามารถสร้างฐานะให้กับครอบครัวทำให้ลูกเมียได้มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายและยังเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ลงทุนในการสร้างแผ่นเสียงและสร้างนักร้องซึ่งเป็นงานที่ตัวเองรักงานแรกในการสร้างนักร้องเกิดขึ้นในปี 2514 โดยอาจารย์สามชัยธีรพงศ์ได้ร่วมมือกับครูฉลองผู้สว่างโคสิทธินพคุณและห้างธนูศิลป์สร้างนักร้องที่ชื่อภูสิทธิ์ผู้สว่างแต่สร้างไปได้ไม่ตลอดทีมงานเกิดขัดแย้งกับนายทุนคือห้างธนูศิลป์ทำให้เพลงชุดนั้นไม่ประสบความสำเร็จต่อมาอาจารย์สามชัยธีรพงศ์ก็จับมือกับครูฉลองผู้สว่างและเฮียจุนคุณประเสริฐหวังสันติพรในห้างแผ่นเสียงกรุงไทยสร้างจิรพันธ์วีรพงศ์จนจิรพันธ์มีชื่อเสียงโด่งดังหลายเพลงต่อมาอาจารย์สามชัยก็นำเอาดาวตลกหน้าเวทีของวงดนตรีจิรพันธ์วีรพงศ์มาสร้างให้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงนามว่าชายธงทรงพลจนโด่งดังครั้งแรกในเพลงผู้หญิงหน้าเงินหน้าไม่ทันสมัยหลังจากนั้นก็ร่วมมือกับครูฉลองผู้สว่างสร้างเสกศักดิ์ผู้กันทองให้โด่งดังกับเพลงขันหมากเศรษฐีและอีกหลายๆเพลงจากนั้นก็สร้างสองนักร้องจากวงก้องนภาลูกทนให้มีชื่อเสียงโด่งดังได้แก่ภูมินทร์อินทพันธ์ในเพลงแม่บัวตูมและโก่งสอนยิงทันทีหรือหนุ่มบุรีรัมย์คนแรกในเพลงวิงวอนขุนแผนและยังได้นำนักร้องจากสปป.ลาวชื่อท้าวบัวเงินชาภูวงศ์มาบันทึกเสียงในชุดเย็นสบายชาวนาจนโด่งดังนอกจากนั้นยังทำเพลงให้กับนักร้องอดีตบุตรบุญธรรมฝาแฝดของครูสุรพลสมบัติเจริญชื่อละอองดาวสกาวเดือนโสธรบุญให้บันทึกเสียงอยู่ชุดหนึ่งเพลงที่มีความไพเราะในชุดนี้เช่นเพลงไม่มีหัวใจให้คุณร้องโดยสกาวเดือนโสธรบุญนอกจากนั้นยังทำแผ่นให้สุรชัยสมบัติเจริญหลายเพลงที่ดังๆก็เช่นเพลงสุรชัยมาแล้วคลองจินดาและยังมีนักร้องอื่นๆอีกมากมายที่ผ่านการโปรโมทจากแผ่นเสียงตราฉลองสามชัยและมีชื่อเสียงโด่งดังหลังจากเลิกธุรกิจแผ่นเสียงสร้างนักร้องอาจารย์สามชัยธีรพงศ์ก็หันมาจัดรายการวิทยุโดยจัดประจำอยู่ที่สถานีวิทยุสวนมิสกวัน 630 มทบ 11 ในเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์ตลอดจนวาระสุดท้ายของชีวิตส่วนงานด้านสังคมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของอาจารย์สามชัยธีรพงศ์คือ 1. เป็นผู้ร่วมก่อตั้งชมรมไทยโซ่งเมื่อปี 2521 2. ต่อมาได้ก่อตั้งชมรมไทยทรงดำแห่งประเทศไทยขึ้นเมื่อปี 2542 3. ก่อตั้งมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยปี 2546 4. จัดรายการภาษาไทยทรงดำออกอากาศทางสถานีวิทยุสวนมิสกวันภาค AM 630 5. เป็นผู้ริเริ่มฟื้นฟูประเพณีไทยทรงดำหรือไตดำแห่งประเทศไทย 6. ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำหรือไตดำตั้งอยู่ที่บ้านไผ่คอกเนื้อตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมทั้งหมดนี้อาจารย์สามชัยธีรพงศ์ได้มีบทบาทสำคัญตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งพี่น้องไทยทรงดำได้รวมตัวกันเป็นปึกแผ่นและมีกิจกรรมเพื่อส่วนรวมเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2563 อาจารย์สามชัยธีรพงศ์มีอาการซึมๆและไม่ตอบสนองภรรยาและลูกจึงพาท่านเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีเมื่อไปถึงแพทย์รีบนำตัวเข้าห้อง ICU หลังจากทำการตรวจอย่างละเอียดแล้วพบว่าท่านมีโรคประจำตัวหลายโรคเช่นเลือดจางเกล็ดเลือดต่ำปอดเป็นแผลวันรุ่งขึ้นแพทย์ก็นำท่านเข้ารักษาตัวที่ห้องกักตัวและคอยดูอาการอย่างใกล้ชิดแต่อาการของท่านยังไม่ดีขึ้นมีหนำซ้ำยังทรุดลงเรื่อยๆจนกระทั่งท่านได้เสียชีวิตจากสาเหตุหลักคือติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นวัณโรคที่ปอดและไอเป็นเลือดท่านจากไปด้วยอาการสงบเมื่อคืนวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2563 เวลา 4:15 น.ที่โรงพยาบาลราชวิถีสิริอายุได้ 82 ปีในงานศพของอาจารย์สามชัยธีรพงศ์เริ่มตั้งแต่เคลื่อนศพจากโรงพยาบาลไปวัดการบำเพ็ญกุศลศพในแต่ละคืนจนกระทั่งวันฌาปนกิจศพจะมีพี่น้องที่เป็นกรรมการและสมาชิกของมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยคอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดจนจบงานเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีที่อาจารย์สามชัยธีรพงศ์มีให้กับพี่น้องชาวไทยทรงดำตลอดมาลงชื่อสัมพันธ์พัทลุงครูชวนชัยฉิมพะวงศ์ครูเพลงผู้สร้างผลงานเพลงดีๆเด่นๆฝากไว้ให้เราได้ฟังหลายเพลงเช่นขาดคนหุงข้าว
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
เพลงไอ้หนุ่มตู้เพลง
ผมจีบสาวไม่เก่งต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเหรียญบาทตั้ง4-5 กำมือ
เพลงจักรยานคนจน
จนอย่างพี่ไม่มีเงิน
อีกเพลงคือเพลงขาดเงินขาดรัก
พี่ถูกตัดรักคนรักเขาลวงดวงใจพี่เป็นแผล พี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเจียนแย่ แผลใจแผลใจมันกำเริบเสิบสาน รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก
อีกเพลงหนึ่งคือเพลงโชคดีที่รัก
ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน
เพลงทั้งหมดที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้ประพันธ์คำร้องทำนองโดยครูชวนชัยฉิมพะวงศ์ครูชวนชัยฉิมพะวงศ์มีชื่อจริงว่าประทวนฉิมพะวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2481 ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกพ่อชื่อม้วนแม่ชื่อขวัญฉิมพะวงศ์ฉิมพะวงศ์เป็นนามสกุลแม่ครูชวนชัยเข้าสู่วงการโดยการสมัครเข้าเป็นนักร้องประจำวงดนตรีชุมนุมศิลปิน ของครูจำรัดวิภาตวัฒน์แห่งสถานีวิทยุยานเกราะขวัญใจชนบทตั้งแต่ยุคแรกของการตั้งวงครูชวนชัยเป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลงของวงนี้เพลงยุคแรกที่ครูชวนชัยร้องแล้วดังจนคนรู้จักชื่อชวนชัยฉิมพะวงศ์ได้แก่เพลงผู้อัปลักษณ์กุหลาบจ๋าหัวอกคนจนชาวนาสารภาพจักรยานคนยาก
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจอย่าไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ
สะใภ้แม่ผัวพี่ไม่มีแฟนเป็นต้นครูชวนชัยเป็นหนึ่งในทีมงานที่ช่วยสร้างยอดรักสลักใจให้โด่งดังขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งและแต่งเพลงให้ยอดรักร้องจนโด่งดังมากมายเช่นเพลงขาดคนหุงข้าวจักรยานคนจนโชคดีที่รักไอ้หนุ่มตู้เพลงพี่ไม่มีแฟนทุยเพื่อนรักขาดเงินขาดรักกอดไม่ถอดแขนเป็นต้นครูชวนชัยเป็นผู้ตั้งนามสกุลสลักใจให้กับยอดรักเดิมทียอดรักใช้ชื่อนักร้องว่ายอดรักลูกพิจิตรครูชวนชัยฉิมพะวงศ์จึงเปลี่ยนนามสกุลมาเป็นยอดรักสลักใจโดยให้เหตุผลว่าชื่อยอดรักนั้นเพราะอยู่แล้วมีความหมายที่ดีเป็นที่รักของทุกๆคนและเมื่อมียอดรักแล้วเราก็ต้องสลักไว้ในใจแฟนเพลงจึงเป็นที่มาของชื่อยอดรักสลักใจข้อมูลดังกล่าวมานี้ปรากฏอยู่ในสื่อออนไลน์และข่าวต่างๆนะครับครูชวนชัยฉิมพะวงศ์เป็นผู้สร้างเป็นผู้เปิดทางด้านเสียงเพลงให้กับนักร้องที่ชื่อว่าเอกชัยฉิมพะวงศ์หรือเอกชัยศรีวิชัยในเวลาต่อมาเอกชัยศรีวิชัยเป็นดาวประดับฟ้าอยู่ในวงการลูกทุ่งมาจนถึงปัจจุบันเพราะมีเพลงนำร่องที่ชื่อว่าพี่มีแต่ให้ซึ่งครูชวนชัยฉิมพะวงศ์เป็นผู้แต่งและอีกเพลงก็คือคนสวยชื่อส้มครูชวนชัยรักและเมตตาเอกชัยมากถึงกับให้ใช้นามสกุลฉิมพะวงศ์เป็นชื่อนักร้องทำให้เอกชัยรักและซาบซึ้งในพระคุณของท่านมากในยามที่ครูชวนชัยไม่มีผลงานเพลงโด่งดังเหมือนแต่ก่อนเอกชัยก็คอยให้การดูแลช่วยเหลือตลอดมาอีกหนึ่งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าบันทึกไว้เกี่ยวกับครูชวนชัยฉิมพะวงศ์ก็คือเพลงจักรยานคนจนที่เป็นอีกเพลงที่สร้างชื่อให้กับยอดรักสลักใจนั้นเดิมทีมีชื่อเพลงว่าจักรยานคนยากขับร้องและแต่งโดยชวนชัยฉิมพะวงศ์ซึ่งตอนแรกยังไม่ใช่เพลงดังมากมายจนกระทั่งมาเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นจักรยานคนจนแล้วเอามาให้ยอดรักสลักใจร้องเพลงนี้จึงโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อวันที่ 9 กันยายน ปี 2559 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสิ้นครูเพลงชวนชัยฉิมพะวงศ์วัย 78 ปีผู้แต่งเพลงฮิตให้ลูกศิษย์มากมายครูชวนชัยฉิมพะวงศ์เสียชีวิตในวัย 78 ปีที่บ้านในจังหวัดนครนายกลูกชายบอกมีโรคประจำตัวหลายโรคเดินไปอ่านหนังสือพิมพ์ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเจอล้มอยู่รีบส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ระบุสาเหตุการตายว่าหลอดเลือดหัวใจอุดตันซึ่งคุณพ่อมีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันหัวใจด้วย
ภูมินทร์ อินทพันธ์ อดีตนักร้องดังประจำวงดนตรีก้องนภาลูกทน เจ้าของเสียงเพลงดังมากมาย เช่น แม่บัวตูม คนมีขี่เรือบือ ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียน หัวอกพ่อสื่อ หนุ่มแตรวง โตเร็วจัง ไม่น่าลืมนัด จากไป 3 ปีเป็นต้น ภูมินทร์ อินทพันธ์มีชื่อจริงว่า ประเสริฐ ไขสอนศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 2495 ที่บ้านขมิ้นหมู่ 5 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอธวัชบุรี ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของนายศรีและนางผายไขสอนศักดิ์ มีพี่น้อง 6 คน เป็นคนที่ 3 หลังจากเรียนจบชั้นป.4 ก็ไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากทางบ้านมีฐานะยากจน พ่อแม่มีอาชีพทำนาทำไร่ แต่เด็กชายประเสริฐชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก มีงานวัดงานบวชงานแต่งที่ไหนก็ไปร่วมโชว์ลูกเอื้อนลูกคออยู่บ่อยครั้ง ต่อมาน้าชายเห็นว่าอยู่บ้านก็ไม่มีอนาคตอะไรที่มั่นคง จึงพาไปฝากให้อยู่ในความอุปการะของหลวงปู่ ซึ่งเป็นพ่อของพ่อ โดยท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่เขาหลวง ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี คอยรับใช้หลวงปู่อยู่ได้ระยะหนึ่ง หลวงปู่ก็ให้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อให้ศึกษาพระธรรมวินัย บวชเรียนอยู่ได้ปีกว่าๆก็มีมารผจญ วันหนึ่ง มีวงดนตรีไปเปิดวิกทำการแสดงใกล้วัด มีคนแห่ไปชมกันเนืองแน่นจนวิกแตก เสียงดนตรีที่กระหึ่มกึกก้อง เสียงเพลงที่นักร้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนการร้องบนเวที มันก้องหูยั่วยวนใจยิ่งนักทำให้เกิดความอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ให้แฟนเพลงคลั่งไคล้แห่กันมาดูแบบนี้บ้าง เมื่อตบะแตกถูกกิเลสทางโลกเข้าครอบงำสามเณรประเสริฐก็ตัดสินใจกราบลาหลวงปู่ขอศึกหาลาเพศไปใช้ชีวิตผจญโชคข้างนอกร่มผ้ากาสาวพัสซึ่งหลวงปู่ก็มิอาจทัดทานได้จึงยอมให้ลาสิกขาออกไปตอนลาสิกขาตอนนั้นอายุอานามของประเสริฐก็ย่างเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วในปีแรกที่ลาสิกขาออกมาก็ยังไปไหนไม่พ้นวัดยังต้องอาศัยข้าวก้นบาทหลวงปู่ในการดำรงชีวิตไปก่อนยามว่างก็ออกไปหาประสบการณ์ด้วยการร้องเพลงประกวดตามงานวัดและงานทั่วไปมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เจ้าตัวภูมิใจมากก็คือตอนไปสมัครร้องประกวดที่วัดสนามชัยจัดโดยสุรพลสมบัติเจริญนักร้องดังแห่งยุคครั้งนั้นถึงแม้จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากจากนั้นมีเพื่อนแนะนำให้ไปสมัครเป็นนักร้องเชียร์รำวงอยู่กับรำวงคณะดาราน้อยของแม่ลีแห่งเมืองชลบุรีถือเป็นประสบการณ์แรกที่ได้ร้องเพลงร่วมกันเป็นคณะออกจากรำวงคณะดาราน้อยเขาก็มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองบางกอกเพื่อหาทางเป็นนักร้องตามที่ตัวเองใฝ่ฝันชีวิตในเมืองบางกอกมีทั้งสุขและทุกข์แต่ส่วนมากจะทุกข์เสียมากกว่าเพราะต้องดิ้นรนหางานทำไปด้วยเพื่อจะได้มีเงินประทังชีวิตเมื่อมาอยู่กรุงเทพแล้วประเสริฐก็ไม่ทิ้งการประกวดร้องเพลงวัดไหนมีประกวดเขาต้องไปสมัครด้วยทุกที่ไม่ว่าจะเป็นวัดท่าพระวัดประดู่ชิมพลีวัดหนังวัดใหม่พิเรนวัดอินบางขุนพรหมเป็นต้นได้รับรางวัลชนะเลิศบ้างรองชนะเลิศบ้างไม่ได้รางวัลอะไรเลยก็มีเพราะต้องขับเคี่ยวต่อสู้กับนักร้องระดับพระกาฬเกือบทุกวัดในที่สุดโอกาสจะได้เป็นนักร้องอาชีพของเขาก็มาถึงตอนนั้นวงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐกำลังรับสมัครนักร้องใหม่เขาจึงลองไปสมัครดูหลังจากทดสอบเสียงแล้วเทียนชัยก็รับไว้เป็นนักร้องประจำวงแต่เขาได้ทำหน้าที่ร้องเพลงหน้าเวทีอย่างเดียวไม่ได้บันทึกแผ่นเสียงเป็นนักร้องอยู่วงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐได้ประมาณ2ปีก็ลาออกในราวๆปี 2512 คุณประกอบอ่อนนุ่มฝ่ายข่าวทีวีสถานีโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหมท่านชอบเพลงลูกทุ่งมากจึงได้ชักชวนเพื่อนๆซึ่งประกอบด้วยคุณประกอบอรุณแสงคุณจำลักษณ์ชำนาญประดิษฐ์ตั้งวงดนตรีลูกทุ่งขึ้นชื่อวงลูกทุ่งทีวีจากนั้นก็ได้ประกาศรับสมัครนักร้องเข้าสู่วงประเสริฐเห็นเป็นโอกาสดีจึงไปสมัครด้วยคุณประกอบทดสอบเสียงแล้วก็รับไว้เป็นนักร้องประจำวงนักร้องรุ่นนั้นมีแผนพันสาลี สาครพรเจริญ พิสมัยอุทัยวัน ชบาไพรหทัยทิพย์ เพลินพิศพรรณราย สมชายเพชรสงคราม พรสวรรค์ลูกพรม โป๋เป่าปี ซึ่งเป็นตลก อดิศรเวสกล ซึ่งเป็นพิธีกรหน้าเวที ส่วนประเสริฐได้ชื่อในการเป็นนักร้องว่ามนเมืองราช อยู่ได้ไม่นานก็ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในชีวิตในเพลงโอ้โห ซึ่งครูแผนพันสาลีแต่งให้ร้องเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งเต็มตัวสมความตั้งใจ เขาอยู่กับวงลูกทุ่งทีวีจนกระทั่งหัวหน้าประกาศยุบวงในปี 2518 พันจ่าอากาศเอกสมศิษย์ประเสริฐได้ตั้งวงดนตรีก้องนภาลูกทนขึ้น ครูแผนพันสาลีและมนเมืองราชก็ไปสมัครอยู่กับวงก้องนภาลูกทน แต่วงก้องนภาลูกทน หัวหน้าวงมีแนวคิดแปลกกว่าวงอื่น โดยสไตล์การตั้งชื่อนักร้องที่เข้าสังกัดวง ผู้ชายจะใช้ชื่อหนุ่ม ส่วนผู้หญิงจะใช้ชื่อสาวนำหน้า แล้วจะตามด้วยชื่อจังหวัดเป็นนามสกุล เช่น หนุ่มบุรีรัมย์ หนุ่มพิษณุโลก หรือสีหนุ่มเชิญยิ้มในเวลาต่อมานั่นเอง หนุ่มราชบุรี หนุ่มนครปฐม หนุ่มอุบล หนุ่มสิงห์บุรี หนุ่มธนบุรีเป็นต้น มนเมืองราชจึงได้ใช้ชื่อว่าหนุ่มเมืองกรุงสำหรับนักร้องหญิง เช่น สาวสมุทรปราการ สาวนครนายก สาวธนบุรี สาวราชบุรี สาวอุดร สาวปราจีน สาวเมืองกรุงเป็นต้นสำหรับมนเมืองราชหรือหนุ่มเมืองกรุงเขาได้บันทึกเสียงในเพลงแรกกับวงก้องนภาลูกทน ชื่อเพลงม่วยจ๋าแต่งโดยครูแผนพันสาลี ต่อมาในปี 2520 สามชัยธีรพงศ์นำนักร้องจากวงก้องนภาลูกทน2คนมาสนับสนุนในด้านแผ่นเสียง คือหนุ่มบุรีรัมย์เจ้าของเพลงดังแม่เนื้อหอมและหนุ่มเมืองกรุงสำหรับหนุ่มเมืองกรุงทีแรกสามชัยธีรพงศ์ตั้งชื่อให้ว่ากงสอนยิงทันทีส่วนหนุ่มบุรีรัมย์นักร้องรูปหล่อประจำวงสามชัยธีรพงศ์ให้หลวงพ่อพรพิรมซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้บวชเป็นพระตั้งชื่อให้ได้ชื่อว่าภูมินทร์อินทพันธ์แต่พอถึงตอนบันทึกเสียงสามชัยธีรพงศ์สับเปลี่ยนชื่อเสียใหม่โดยนำชื่อโก่งสอนยิงทันทีไปให้หนุ่มบุรีรัมย์ส่วนชื่อภูมินทร์อินทพันธ์สามชัยธีรพงศ์มอบให้กับหนุ่มเมืองกรุงตอนที่บันทึกเสียงเพลงแม่บัวตูมท่ามกลางความงุนงงของนักร้องทั้งสองคนสำหรับหนุ่มเมืองกรุงแล้วเป็นความงุนงงท่ามกลางความพอใจส่วนหนุ่มบุรีรัมย์งุนงงแบบไม่ค่อยพอใจต่อมาหลังกลับจากรับเชิญไปร้องเพลงที่จังหวัดเชียงใหม่กับวงพินศรีวิชัยหนุ่มบุรีรัมย์จึงเปลี่ยนนามสกุลเสียใหม่เป็นโก่งสอนพรสวรรค์แค่เพลงแม่บัวตูมเพลงเดียวก็สร้างชื่อเสียงให้กับภูมินทร์อินทพันธ์เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทันที
โปรดจงระวังสักนิดน้องนางบ้านทุ่ง ได้อยู่เมืองกรุงแล้วลืมผักบุ้งบ้านดอนแม่ดอกบัวตูมที่นี้เคยภูมิใจเจ้า ไม่มีกลิ่นข้าวเหมือนบัวเขาเก็บบูชา
จากนั้นสามชัยธีรพงศ์ก็ตั้งวงดนตรีให้ต่อมาเขาก็ได้บันทึกเสียงออกมาเรื่อยๆซึ่งล้วนแต่เป็นเพลงที่โด่งดังทั้งสิ้นเช่นเพลงคนมีขี่เรือบือหัวอกพ่อสื่อ
โอ้อกเอ๋ยหัวอกพ่อ เป็นขาเป็นมือเป็นเครื่องทุนแรงขันแข็งเหลือใจ
ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียน
เห็นดาวเคียงเดือนเหมือนเตือนความจำโอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันโตอกในพี่เก่งอย่าลืมเวียน อกระวังนะจะบางกอกจะหลอกพานางเร่
จากไป3ปีโตเร็วจังหนุ่มแตรวงไม่น่าลืมนัดรักน้องเบาๆซึ่งร้องคู่กับบุปผาสายชนเป็นต้นในปี 2523 หลังจากเลิกวงและออกจากสังกัดของสามชัยธีรพงษ์เขาก็ไปรับเชิญร้องอยู่กับวงซุปเปอร์ลูกทุ่งของกรุงศรีวิไลอยู่กับกรุงศรีวิไลได้ประมาณ2ปีก็ออกไปร้องเพลงอยู่ร้านอาหารภัตตาคารและรับเชิญทั่วไปเคยรับเชิญให้ไปขึ้นเวทีโลกดนตรีทางททบ 5 มา2ครั้งเมื่อปี 2525 ในปี 2526 เปียกบ้านโป่งกำลังทำเพลงให้กับสอนเพชรสอนสุพรรณโด่งดังมากๆในชุดไอ้หวังตายแน่ภูมินทร์ก็พาภรรยาไปร่วมงานอยู่กับเปียกบ้านโป่งนอกจากสอนเพชรแล้วตอนนั้นคุณเปียกยังทำนักร้องอื่นๆหลายคนเช่นบานเย็นรากแก่นพิมพาพรสิริสัญญาพรนารายณ์จินตราภูลาภเป็นต้นร่วมงานอยู่กับเปียกบ้านโป่ง10 กว่าปีก็แยกย้ายกันจนถึงปี 2539 เขาก็วางมือทุกอย่างโดยเด็ดขาดภรรยาได้พาไปทำอาชีพขายน้ำดื่มอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือพระราม 6 โดยไม่ได้รับเชิญไปร้องเพลงที่ไหนอีกเลยเขาขายน้ำดื่มอยู่กับภรรยาที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเรื่อยมาจนเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วคุณแม่ป่วยหนักจึงกลับไปดูแลแม่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดโดยไม่ได้กลับมากรุงเทพอีกเลยแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2566 ปลายปีที่แล้วผมได้เชิญท่านมาร้องเพลงในงานคอนเสิร์ต 60 ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านก็รับเชิญมาร้องเพลงอย่างสนุกสนานเสียงของท่านอย่างไพเราะแฟนเพลงต่างชื่นชอบบนเวทีท่านดูมีความสุขมากบางช่วงของการร้องเพลงท่านยังออกสเต็ปการเต้นอย่างสวยงามเหมือนเช่นตอนที่ท่านหนุ่มๆสร้างความประทับใจให้กับบรรดานักร้องด้วยกันและแฟนเพลงหน้าเวทีเป็นอย่างมากแต่เพียง3 เดือนให้หลังมาทราบข่าวของท่านอีกครั้งกลับกลายเป็นข่าวเศร้าอย่างคาดไม่ถึงภูมินทร์ อินทพันธ์เสียชีวิตวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เวลา 14:30 น.โดยประมาณภูมินทร์ อินทพันธ์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดหลังจากล้มป่วยและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ที่ผ่านมาด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันทีมแพทย์พยายามรักษาและช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่แต่หลังจากนั้น 2-3 วันท่านมีอาการปอดติดเชื้อและลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดสุดที่แพทย์จะเยียวยาในที่สุดภูมินทร์ อินทพันธ์ก็เสียชีวิตจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ท่านเสียชีวิตลงในขณะอายุย่างเข้า 6 รอบ 72 ปีพอดีภูมินทร์ อินทพันธ์ได้ด่วนจากลาวงการเพลงไปเสียแล้วขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงไปสู่สวงสวรรค์ด้วยเทินด้วยรักและอาลัยยิ่งลงชื่อสัมพันธ์พัทลุงขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรามานำเสนอด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากครับ